อ่าให้ดูรอบรถกันนะครับนี่ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูรอบก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันทีหลังนะครับ นี่ อุ้ย หน้าตาถือว่าน่ารักนะคล้ายๆหุ่นยนต์อ่า จากเรื่องอะไรสักอย่าง อ่า โอเคเรามาพูดถึงเรื่องรถคันนี้บ้างรถคันนี้จากที่ผมสอบถามมามันชื่อว่า neos นะครับนี่ มันอ่านว่า neos เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ซึ่ง รถคันนี้ยังไม่มีขายในประเทศไทยยังไม่ขายนะแต่ถ้าต่างประเทศมันมีขายแล้วแต่ว่า อันเนี้ย จากที่ผมสอบถามจาก yamaha เขาบอกว่าเป็นตัวเหมือนเอานำเข้ามาให้ทดลองขี่เฉยๆ แล้วก็เก็บคอมเมนต์ต่างๆเพื่อเอามาดูว่ามันจะเหมาะกับประเทศไทยไหมนะครับ ซึ่ง ผมกล้าบอกเลยว่าไม่เหมาะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมรถคันนี้มันเป็นมันเป็นสกูตเตอร์อะสกูตเตอร์แบบ ไม่ใช่สกูตเตอร์อย่างพวกอ่า พวกตัวร้อยยี่ห้าอะไรพวกนั้นอ่า มันจะเป็นสกูตเตอร์ที่ใช้ในเมืองไม่เน้นความความเร็วคันนี้ขี่ได้ประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่าเท่าที่ผมถามมานะ นี่ นี่ครับมอเตอร์มันอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้คีบระบายความความร้อนเลยนี่ แต่ว่าเท่นะ ไฟอยู่ตรงนี้ <laughs> ไฟหลังอยู่ตรงนี้อืม ซึ่งมันจะต่างกับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยผมบอกว่ามันน่าขายกว่าเยอะเพราะว่าขี่ด้วยด้วยความเร็วสูงได้แต่เนี่ย ในเมืองจริงๆอ่ะในเมืองจริงๆอ่ะเออ แต่ไม่เป็นไรถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับเผื่อ yamaha เขาพิจารณาเพราะยังไงช่องผมเขาก็ดูอยู่ แอะขายไม่ได้ขัดใจ แต่เปิดได้นะครับ นี่ ตรงนี้แบตเตอรี่นะครับเห็นไหม โอ้โห โอ้โหแป๊บหนึ่งนะ หนักเอาการอยู่ อ่ะ นี่แบตเตอรี่นะครับลูกหนึ่ง เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดเก้าสอง แอมป์ชั่วโมงห้าสิบวัตต์เอ้ยห้าสิบโวลต์เก้าร้อยหนึ่งพันวัตต์ละหนึ่งพันวัตต์ชั่วโมง โอ้ก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะ ขี่ได้นานขนาดขนาดไหน นี่ ตัวนี้ต่างประเทศเขาใช้ ใช้แล้วนะเออเขามีขายแล้วแต่ประเทศไทยเขาดูตลาดก่อนว่ามันเหมาะไหม แต่ผมว่าไม่ค่อยน่าเหมาะเท่าไหร่อันนี้คือตัวชาร์จ อืม อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ใต้เบาะก็อืม ใหญ่เอาเรื่อง ใหญ่เอาเรื่องเลยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบเลย แล้วก็ที่เหลืออีกด้วยนี่อ่า เยี่ยม จอไมค์ก็มีอ่า อะไร run สักอย่างกุญแจ keyless มีโหมดเหมือนเป็นโหมดเต่าอะไรที่อย่างอ่ะเออเหมือน slow ค่อยๆขี่อะไรอย่างงี้มั้ง ไฟเลี้ยวไฟสูงอันนี้น่าจะเป็น อ่าน่าจะเป็นปัญหาเครื่องยนต์ไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้แล้วกันหน้าจอเป็น แอล อี ดี มีโหมดมีอะไร run น่าจะแบบ พอกดปุ๊บก็เหมือนสตาร์ทนั่นแหละเออแล้วก็ค่อยๆบิด อ่า ก็ neos นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากข้อมูลเดี๋ยวข้อมูล เทคนิคต่างๆเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงด้านล่างใต้คลิปแล้วกันนะ อ่า วันนี้ครับคันแรกของเรานะครับนี่